สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Super Micromix นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับจากสหรัฐอเมริกาและก็ออสเตรเลียนะครับเป็นนวัตกรรมที่น่าทึ่งมากๆนะครับ เพียงใช้แค่ช้อนเล็กๆ แค่นี้นะครับ ช้อนเล็กๆ แค่นี้นะฮะสามารถผสมน้ำได้ถึง ยี่สิบ ลิตรเลยนะครับ ถูกกว่าเบากว่าดีกว่าประหยัดกว่าแล้วได้ผลมากกว่า จากพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยนะฮะที่ได้ใช้ Super Micromix นะฮะประทับใจมากๆนะฮะเห็นผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของ Super Micromix ว่าการละลายตัวเหนือชั้นกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างไรครับ เห็นไหมฮะว่าช้อนแค่นี้เองนะฮะ ช้อนชงกาแฟในเซเว่นนะฮะช้อนแค่นี้เองนะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แต่ผมจะทำการทดลองอแค่แก้วนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะฮะว่าประสิทธิภาพอันเหนือชั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราใส่ Super Micromix ลงไปนะฮะเห็นไหมฮะโอ้โหการแตกตัวทิ้งดิ่งลงไปเลยนะฮะแทบไม่ต้องคนนะฮะไม่ต้องคนก็การกระจายตัวการละลายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ แทบจะไม่หลงเหลือกากเลยนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมนะฮะทางการเกษตรที่สุดยอดมากๆครับ อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยนะฮะให้หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ Super Micromix นะครับแล้วคุณจะ ทึ่งกับผลผลิตที่มหัศจรรย์มากเพิ่มผลผลิตได้ชัดเจนภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะลดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับ ปลอดภัยต่อชีวิตนะฮะไม่มีอันตรายไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากทุกท่านนะครับ ได้ผลยอดเยี่ยมมากๆครับ